อยู่กับผมกระสอบทราย เฮ้ย เจนนอสุดเทพสิ วันนี้นะครับผมอยู่กับผมเจนนอสุดเทพนะครับผม ก็เนาะ เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหม ไม่เจอกันนานเลยเนาะ ผมเคยโดนย่อยเป็นเศษเหล็กมาตั้งนาน วันนี้นะครับผมเนาะ สังเกตอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม ใช่ครับ BH กลายเป็น TH ได้ไง เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ก่อนอื่นนะครับผมตอนนี้ผมพลัง6,120,000เฮ้ย6,152,247นะครับผมนะ คิวที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เป็นไข่หำแล้วเนาะเลเวล 93 อันดับประลอง282ความสำเร็จก็แต้มก็ 6,115 เนาะแต้มความสำเร็จก็ประมาณนี้เลย 1 2 3 4 5 6 6 แถวเนาะ ตัวละครนะครับผมนะตัวละครที่ผมมีก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโจเซ่นะครับ
身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを感じる。
1,200,000 4 ดาวเหลือง4 ดาวม่วง ของอัปเดตกันหน่อยดีกว่าเป่าโจเซ่เลเวล 93 2 ดาวเหลือง ตาประดับตาระดับมังกรเลเวล 93 3 ดาวเหลือง อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กำลังหาที่ดีกว่านี้อยู่ option แห่งอำลา การ buff ก็ประมาณนี้เลย option ก็ประมาณนี้ ของก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับโจเซ่ต่อไปนะครับผม
あなたの意見が聞きたいな。
พี่โปนะครับผมพลัง1,020,000นะครับผมเนาะ จำนวนดาวก็4 ดาวเหลือง3 ดาวม่วงเนาะ การ์ดที่ใช้ก็ประมาณนี้เลย item เฉพาะน้ำมันมะกอกเลเวล 93 2 ดาวเหลือง ตาเฉพาะระดับ S1 เลเวล 93 3 ดาวเหลือง อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นของ HP เนาะเพราะมันเป็นตัวแทง การ์ด buff ก็หาที่ดีกว่านี้อยู่ การ์ด buff ผมจะเลือกเป็นเพิ่ม HP แต่พวกนี้มันมาแต่โจมตีเนาะมันไม่ดี อันนี้เพิ่มป้องกันกำลังหาออฟอยู่ ระดับ S ก็ หาอยู่นะ ต่อไปนะครับผมเป็นฟุบุกิเนาะ
これで吹雪の実の名がまた上がるわ。
พลัง1,020,000เหมือนกัน5 ดาวเหลือง3 ดาวม่วงเนาะ การ์ด buff การ์ดก็ประมาณนี้เลย เสื้อโค้ทฟูบุกิเลเวล 93 3 ดาวเหลือง ตาระดับ B เลเวล 93 3 ดาวเหลือง อุปกรณ์ก็จะใส่เป็นโจมตีกับความเร็ว แล้วก็จะมีต้านทานกับบล็อกด้วยนะครับผมเนาะ การ์ด buff นะครับผมก็จะเน้นที่ speed กับโจมตีเนาะ โจมตีก็ประมาณนี้ การ์ด buff พลังอันนี้ใส่ถึกอยู่ อัตรา critical โจมตี แล้วก็การ์ดระดับ P เพิ่มเลือดให้มีเลือดด้วยมันจะได้ไม่บางเกินไป ต่อไปนะครับผมราชาทะเลลึก
あなた不快だから死んで構わないわよ。
พลัง 990,000เนาะ จำนวนดาวก็4ดาวเหลือง3ดาวม่วง การ์ด buff ที่ใช้ก็จะเป็นพวกมงกุฎราชาทะเลลึกเลเวล 93 2 ดาวเหลือง ตาระดับอสูรเลเวล 93 4 ดาวเหลือง อุปกรณ์ก็ใช้ประมาณนี้เลยนะครับผมเปลี่ยนเซต item ใหม่ละให้มันโจมตีแรงขึ้นจะได้มี damage ด้วย การ์ด buff ก็ ชิ้นแรกเป็นเพิ่มโจมตี อันนี้ก็เพิ่ม HP อันนี้ของหน่วย เอาโคตรกากเลย เพิ่มโจมตีเหมือนกัน ต่อไปนะครับผมอยู่ที่
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็กพลัง 980,000ของที่ใช้ เฮ้ย จำนวนดาวก็4ดาวเหลือง3ดาวม่วง ของที่ใช้ก็จะเป็นกระเป๋าไฮเทคเลเวล 93 2 ดาวเหลือง ตาระดับ S ขั้นที่ 2 เลเวล 93 3 ดาวเหลือง อุปกรณ์ก็จะเน้นเกี่ยวกับความเร็วเป็นหลักนะครับผม จักรพรรดิเด็กผมเร็วสุดแล้วล่ะ ก็จะมี HP โจมตีความเร็วเนาะ ส่วนการ์ด buff ก็ได้โบนัสสีมาหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นของโจมตี มันจะได้เน้น damage แล้วก็อัตราแม่นยำด้วย จะติด stun ได้ เปอร์เซ็นต์มากขึ้น ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกซามูไรพลัง 901,000 อันนี้ก็เริ่มทยอยปั้นแล้ว3ดาวเหลือง2ดาวม่วง ของที่ใช้ก็ดาบอะตอมิกเลเวล 93 2 ดาวเหลือง ตาระดับ S ขั้นที่ 2 เลเวล 93 2 ดาวเหลือง อุปกรณ์ก็เน้นเป็นของม่วงนะครับผม มันจะมีความเร็วอยู่ด้วยเนาะ ผมจะเน้นเป็นโจมตีเป็นหลัก การ์ด buff ก็ โจมตี การ์ด buff อาวุธก็โจมตีเนาะ การ์ด buff ระดับ S จะเป็นเพชร นะครับผมเนาะ จะได้เน้น damage แรงเร็วแรงทะลุนรกแล้วก็อึดด้วย ต่อไปนะครับผมเราไปดูกันที่ House กันดีกว่า ดูดูดู เข้ามาแล้ว figure ตอนนี้ผมอยู่ที่พัน ชั้นที่ 14 ก็ประมาณนี้แหละ ลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งก็คือโจเซ่นะคะผมแนะนำให้ปั้นเป็นสาย HP ไปเถอะเนาะ การจะปั้นรับสายอื่นเนาะมันจะยากมาก ก็คือ damage มันยังไม่สุด ที่จริงมันเป็นตัวแทงนะครับผมสามารถดูได้ว่าตัวไหนเป็นตัวโจมตีตัวไหนเป็นตัวแทงตัวไหนเป็นตัวอื่นได้ กดดูที่ปุ่มอื่นได้นะครับ ลองดูที่ภาพกันบ้างดีกว่า ตอนนี้มันจะอัปเดตใหม่เนาะ ก็คือมันจะ ทำเป็น SR SR RN เดี๋ยวเร็วๆนี้วัคซีนแมนร่างสองก็จะเข้ามาแล้วนะครับ นี่ตัวละครที่มีก็ประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะผมเราก็จะไปดูกันที่ ห้องฝึกฝนดีกว่าเนาะ เดี๋ยว ไปกิวก่อนแล้วกัน ตอนนี้นะคะผมก็อยู่ไทยหับเนาะเป็นกิวที่เรียกได้ว่า แข็งแกร่ง อยู่นะคะผมเนาะอยู่อันดับ2ผมก็พลังน้อยสุดนั่นแหละเนาะ ผมเป็นน้องเล็กสุด หัวหน้าทีมนะครับผมก็คือคุณ TH ไซรับไทหับไซรับนั่นแหละ สำหรับคนที่ มีพลังมากที่สุดในกิลด์สำหรับคนที่พลังมากที่สุดก็คือคุณไทหับแม็กรองลงมาก็คือซีรีส์7แล้วก็ลุงข้างบ้าน โอเค ไปดูกันที่ ไหนดีกว่า นี่ครับมาเจอกันต่อไปตรงนั้นห้องวิจัย พลังยุติธรรมคอยุติธรรมนะครับผมตอนนี้เลเวล4คอทะเลลึกเลเวล4คอโลหิตเลเวล3คออัจฉริยะเลเวล4คอยีนเลเวล2คอไอดอลเลเวล3ไปดูที่ฝึกฝน ตอนนี้ผมอยู่โรงยิมชำนาญ โรงยิมที่ยังไม่เปิดอีก3โรง ส่วนอื่นๆมันก็จะมีด้วยนะครับผมอย่างเช่นไซตามะ
趣味でヒーロー。
story เนาะ ผมก็ unlock ได้ไปเรื่อยๆนะคะผมจะเน้นตั้งแต่ chapter จนลงมาสุด chapter นะคะผมแล้วก็ไป chapter ต่อไป ตอนนี้ก็อยู่กับพี่น้องแทงท็อปนะครับ สถานีต่อไปนั่นก็ คือด่าน ตอนนี้นะคะผมอยู่ที่ด่าน 19 เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าการจะไปด่านต่อไปนั้นต้องใช้เลเวล 95 ซึ่งมันนานพอสมควร วันนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะผมก็คือคลิปวันกำเนิดเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะพร้อมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะคะผมเนาะ มันจะเป็นยังไง โปรดติดตามชมด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ด้วยนามของกระสอบทรายสวัสดีครับ